พบกับ Smart Drive by ISUZU กับผมและพี่เก่งเช่นเคยครับ หลายคนอาจคิดว่าหน้าฝนไม่จำเป็นต้องล้างรถ แล้วปล่อยให้น้ำฝนชะล้างสิ่งสกปรกไปเอง แต่นั่นเป็นความคิดที่ผิดครับ
ใช่แล้วครับคุณเต้ น้ำฝนทำให้เกิดคราบฝังแน่นที่ติดอยู่กับสีรถนะครับ ยิ่งปล่อยให้แห้งก็จะยิ่งทำความสะอาดได้ยากยิ่งขึ้นครับ หากจอดรถไว้ใต้ต้นไม้ในขณะที่ฝนตกนะครับ ก็จะมีเศษใบไม้มาติดที่รถของเรา เมื่อปล่อยไว้ให้แห้งนั้น ก็จะทำให้รถของเราเป็นรอยได้ครับ ในขณะที่ฝนตกนะครับ ก็จะมีโคลนเศษดินหรือว่าฝุ่นติดรถอยู่นะครับ หากปล่อยไว้นานก็จะทำความสะอาดได้ยากยิ่งขึ้นนะครับ สุดท้ายใครที่อยู่ในเขตอุตสาหกรรมนะครับ น้ำฝนจะมีฤทธิ์เป็นกรดทำอันตรายกับสีรถของเราได้ จึงควรล้างรถบ่อยๆครับ
ครับพี่เก่ง All New Isuzu D-Max พลานุภาพพลิกโลก